สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา และผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เราก็เดินทางมาจนถึง 7,000 sub แล้วนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ มาคลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่คิดทำร้ายคุณน่ะต้องผิดหวังนะครับ มา ขอดูหน่อยว่าคนที่คิดทำร้ายคุณน่ะเขาคิดจะทำร้ายคุณยังไงบ้างคนที่คิดทำร้ายคุณนะครับ เขาเน่ะคิดที่จะทำร้ายคุณอย่างลับๆนะครับ ไม่แสดงตัวมาแบบเนียนๆนะครับ ไม่แสดงตัว มาทำให้คุณน่ะไม่ก้าวหน้านะครับ ต้องการเห็นคุณไม่ก้าวหน้า ยังไงก็ได้ขอแค่คุณน่ะไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้ อยู่ที่เดิมทำอะไรก็ไม่สำเร็จอยู่ที่เดิมไม่ก้าวหน้านะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำร้ายคุณนะ อยากจะให้สิ่งที่คุณเคยควบคุมได้นะมันควบคุมไม่ได้นะครับ สิ่งที่คุณอยากจะควบคุมให้มันเป็นไปในทิศทางของคุณน่ะเขาไม่อยากให้คุณควบคุมมันได้ ไม่อยากให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นนะครับ เขาอยากให้คุณน่ะต้องทุกข์ระทมนะครับเสียใจผิดหวังอะไรต่างๆ เอาแบบทุกข์ระทมกันไปเลย ชีวิตนี้เอาไม่ให้มันสิ้นหวังไปเลยนะครับ แล้วก็ไปไหนก็ไปซะ ไปที่อื่นซะ อย่ามาอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดจะทำร้ายคุณนะครับ แหม ไปทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นนะทำไมต้องมาทำกันถึงขนาดนี้นะครับแต่ก็นะ คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับ เราไม่ต้องไปหาเหตุผลหรอกครับ เราไม่ต้องไปถามหรอกนะ ต้นเคยไปตั้งคำถามว่าทำไมคนที่ไม่ชอบเรา เราไปทำอะไรให้เขานะครับ ตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับไม่ชอบก็คือไม่ชอบเหม็นขี้หน้าก็คือเหม็นขี้หน้านะครับ คนจะไม่ชอบกันอ่ะ มันไม่ต้องมีเหตุผลหรอกนะครับ คนอยากจะทำลายกันอ่ะอยู่ดีๆมันก็อยากทำลายกันนะครับมันห้ามไม่ได้นะครับ เราอยู่ของเราเขาก็อยากทำลายเรา มันเป็นเรื่องปกติ มันก็เหมือนกับเรา ที่ เคยมีแวบหนึ่งที่เห็นคนคนหนึ่งแล้วอยากจะทำลายมันก็มีจริงไหม ชีวิตนี้นะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ พัฒนาความคิดมาจนถึง ตรงนี้เมื่อก่อนเราก็คงจะมีแบบนี้บ้างเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็คงจะมีมุมนี้บ้างเหมือนกันนะครับแต่เรา ไม่ทำแล้วไง แต่ว่าเขายังทำอยู่ไงเขายังทำเราอยู่เนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาคิดจะทำร้ายเรานะครับ มา เรามาดูกัน ว่า คนที่คิดทำร้ายคุณนะ ต้องผิดหวังยังไงบ้าง คุณยอมที่ไหนล่ะ คุณยอมที่ไหนอ่ะคิดว่าคุณรู้ไม่ทันเหรอ คุณรู้ทันนะครับ แล้วคุณก็ไม่ยอมด้วยนะครับ จะมาทำร้ายคุณจะมาขัดขวางความก้าวหน้าของชีวิตคุณเหรอ ไม่ยอมหรอก แล้วเนี่ยพยายามจะเนียนๆพยายามจะเก็บเนื้อเก็บตัวเนียนๆพยายามจะไม่ออกเนื้อออกตัวนะครับ อยากจะเนียนๆคิดว่าไม่รู้ทันเหรอรู้ทันนะครับ แล้วก็ไม่ยอมด้วยจะสู้กลับด้วยนะครับ มายังไง สู้เต็มที่เข้ามาเลยนะใครจะไปยอมให้ตัวเองทุกข์ระทมวะ เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาจริงไหม อยู่ดีๆจะมาทำกับเราได้ มาเลยไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวเลยนะคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่กลัวเลย นี่แหละ <laughs> ไม่กลัวเลย ใช่ไหมล่ะคุณกลัวที่ไหนอ่ะจริงไหม นี่ไง ทำอะไรก็สำเร็จ เขาน่ะอยากเห็นคุณนะไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้ เขาไม่อยากเห็น สิ่งที่คุณอยากให้มันเป็นไปนะมันเป็นไปในทางที่คุณต้องการ เขาอยากให้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการมันควบคุมไม่ได้อะ เขาอยากให้คุณทุกข์ระทมน่ะ แล้วเป็นไง ขอโทษว่ะ นะครับทำอะไรก็สำเร็จนะครับดูคุณฉลองแล้วกัน <laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะ ธรรมดาที่ไหน จริงไหม ไว้ คุณไม่ได้สนใจเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ คุณจดจ่อกับสิ่งที่ คุณทำแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับคุณตั้งใจทำมาหากินตั้งใจพัฒนาชีวิตตัวเองนะครับ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยคุณตั้งใจทำจดจ่อกับสิ่งที่ทำนะครับ ไม่ได้สนใจเขาเลยนะครับ เขาที่พยายามทำร้ายคุณเนี่ยที่คิดทำร้ายคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกมเขาเลยนะคุณไม่ได้อยู่ในเกมเขาเลยแม้แต่น้อยนะครับ อยากเห็นคุณ ทำอะไรไม่สำเร็จเหรออยากเห็นคุณควบคุมสิ่งที่ทำไม่ได้เหรอโอ้ย มันจะไม่ได้อะไร เนี่ยคุณจดจ่อกับสิ่งที่ทำสุดๆเลยนะครับ คุณทุ่มเทจดจ่อกับสิ่งที่ทำสุดๆเลย มันไม่แปลกใจหรอกที่คุณจะได้เฉลิมฉลองนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในสายตาคุณด้วยซ้ำ <laughs> ตายแล้วถ้าเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสายตาคุณเนี่ย เขาจะทำหน้ายังไงอ่ะ <laughs> บ๊ายบาย แยกย้ายครับไม่ได้สนใจเลย ไม่ได้สนใจเลยนะครับคุณเลือกทำสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับ ต่อกันไม่ติดแล้วนะครับคุณกับเขาต่อกันไม่ติดหรอกนะครับ เขาพยายามจะ มาทำคุณให้คุณไม่ก้าวหน้ามาทำให้คุณสำเร็จยากมาทำให้คุณไม่สำเร็จเนาะ ต่อคุณไม่ติดเลยคุณไม่ได้สนใจเลยนะครับ คุณไม่ได้เอาเขามาอยู่ในทางของคุณเลยนะครับ ทางของคุณนะไม่มีเขาเลย นะ ว่าทำไมมันน่าสงสารจังวะ <laughs> น่าสงสารว่ะ <laughs> นอกจาก เขาจะไม่ได้อยู่ในทางของคุณแล้ว นอกจากเขา จะไม่ได้เห็นคุณแย่ลงจะไม่ได้เห็นคุณ ถูกขัดขวางแล้วนะครับ เขายังจะได้เห็นสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นด้วยนั่นก็คือคุณได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนช่วยเหลือคุณนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้อยากจะเห็นเลยนะครับ <laughs> ช่วยไม่ได้วะเฮ้ยช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ แล้ว คำทำนายของคลิปนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะว่า คนที่คิดทำร้ายคุณนะต้องผิดหวังยังไงบ้างนะครับ มา ขอคำ แนะนำหรือคำอวยพรก็ได้นะครับเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ ไพ่ภพภูมินะครับเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ มาส่งตอนบ่ายกว่าๆนี่เองนะครับ ต้นแอบแกะแล้วแหละแอบแกะดูแล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพร ให้ท่านผู้ชมคลิปนี้ โอ้โห <laughs> ขอโทษนะ เขาไม่มีทางชนะคุณหรอกนะครับ ศัตรูพ่ายแพ้ศัตรูแพ้ภัยนะครับ เรียบร้อยเลยนะ เขาน่ะ ตั้งใจ เข้ามาหาคุณเพื่อที่จะทำลายใช่ไหม จากหน้าไพ่ก็รู้ว่าเขาตั้งใจมาทำลายคุณมาขัดขวางคุณนะครับแต่โทษทีนะ เขา คงจะต้องแพ้ภัยไปเองแล้วแหละ ดูซะก่อนว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ ใบเดียวจบเลยนะครับใบเดียวจบเลย ไปครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาแล้วก็กด Super Thanks ให้ต้นนะครับขออย่างเดียวนะครับกด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะแค่เข้ามารับชมผลงานของตนเนี่ยก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจและมาแชร์เรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับมีคุณค่าที่สุดเลยนะครับมีคุณค่ามากๆมีคุณค่าที่สุดเลยนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ